คือมันเลิศมาก เลิศมาก อร่อยมาก แซ่บ แล้วก็ร้อน ร้อนเวอร์ลิ้นพองแล้วตอนเนี้ยแต่มันเลิศมาก ลองไปทำดูนะ เดี๋ยวให้สูตรไว้
เมนูนี้ชื่อเมนูมาโบโทฮูนะคะ หรือมาไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรอ่ะ แต่ภาษาญี่ปุ่นเขาจะเรียกว่ามาโบโทฮูนะคะ ก็ทำง่ายรสชาติจะออกเผ็ดนะคะ มันจะมีทั้งแบบเผ็ดแบบไม่เผ็ดเนาะมาม่าแต่วันนี้มาม่าทำเผ็ดมาก เผ็ดแบบเผ็ดมากๆแล้วแต่มันอร่อยมากจริงๆค่ะมาม่าชอบกินเผ็ดๆนะคะ อันนี้ที่ใส่ไปก็คือโทบันจังนะคะ โทบันจังแล้วก็เทงเมนจังนะคะ มันจะขาด2ตัวนี้ไม่ได้เลยถ้าทำเมนูนี้นะคะ ก็ลองทำดูกันค่ะมาม่าขึ้นสูตรไว้ให้แล้วเนาะ อันนี้ก็คือเต้าหู้นะ เต้าหู้มาม่าใช้ประมาณ400 กรัมค่ะ 2 แพ็ค ก็ถ้าใครมีเป็นแบบแพ็คเดียวใหญ่ๆ 400 กรัมเลยก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ ง่ายดี ใครจะเอาไปเวฟในห่อกระดาษทิชชู่สำหรับทำครัวแล้วไปเวฟในไมโครเวฟสัก 5 นาทีอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำมันแห้งมันอะไรเนาะ แต่มาม่าขี้เกียจไงมาม่าทำง่ายๆ เนี่ยมาม่าก็เต้นไปทำกับข้าวไปนะคะ ก็คือเลี้ยงลูกไปด้วยทำกับข้าวไปด้วย อารมณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ <laughs> มาแล้วก็คือมาม่าชอบเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ ทำกับข้าวแล้วเต้นไปด้วยเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน พยายามจะนิ่งแล้วนิ่งไม่ได้นะคะ ถ้านิ่งก็คือเนี่ยหน้าบึ้งหน้าบูดเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้นะคะมาม่าก็คือไปซื้อไมโครโฟนมานะคะอันนี้เป็นพริกนะคะ พริกแห้งญี่ปุ่นที่เขาหั่นเป็นแว่นๆมาแล้วนะ ใครไม่มีก็ใส่พริกแห้งบ้านเราได้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำซอสที่เราทำไว้เมื่อกี้นะใส่ลงไปค่ะ ก่อนที่เราจะใส่เต้าหู้นะ เต้าหู้เนี่ย เต้าหู้ต้องใส่ทีหลังนะคะ ใส่เพราะว่าเต้าหู้มันจะเละง่ายใช่ไหม เราก็ต้องใส่ทีหลัง ใส่เสร็จคนนิดนิดนึงคนนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำมันแป้งน้ำแป้งมันสำปะหลังลงไปนะคะ น้ำแป้งมันสำปะหลังนี่ก็คืออัตราส่วนอยู่ที่แป้งมันสำปะหลัง2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำเปล่า 50 ml นะคะ
นี่เลยค่ะน้ำจอ
ผสม
ใส่มันไป
กันไปนะคะ ส่วนอันนี้เป็นซังโซค่ะ
ชากันไปยะ
ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ อันเนี้ยผงอันเนี้ยพอถ้าใส่ลงไปแล้วอ่ะ มันจะมีความแบบลิ้นชาเหมือนมาล่าเลยค่ะ หรือหม่าม่าไม่เคยหม่าม่าไม่รู้ว่ามันคือมาล่าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
แต่ญี่ปุ่นเขาเรียกซังโซนะคะเต้นอีกแล้วหม่าม่าเนี่ย
มาทำให้ใส่ก่อนเลย
นั่นแหละอันนี้ก็เป็นน้ำมันสำปะหลังนะ
น่ะเห็นไหมเลย
น้ำแป้งมันสำปะหลังใส่ลงไปค่ะใส่เสร็จก็ปิดไฟเรียบร้อยค่ะเอามาต่อ
ก็ได้เป็นก้อนใช่ไหม
วันนี้หม่าม่าไปซื้อ
น่าอร่อยจัง
ไมโครโฟนมาเว้ย แล้วทีเนี้ย มาม่าก็ไม่ได้ดู
พอเสร็จเมนูง่ายๆ
แล้วคือมันไม่ได้เขียนข้างกล่องไงว่าใช้กับ iPhone ไม่ได้ พอซื้อมาเสร็จใช้กับ iPhone ไม่ได้ต่อกับ iPhone ไม่ได้ค่ะเซ็งมากๆเลยอะ คือแบบต้องเสียเงินไปฟรีๆเลยอะตั้ง 2,000 เยนอะก็คือ 400 กว่าบาทเลยนะ อ่ะเห็นที่เหลือในไอ้นี่ไหมในกระทะเมื่อกี้อันนั้นอะ ป๊าป๊ากินหมดเกลี้ยงเลยอร่อยไหมอร่อยก็ กินหมดเกลี้ยงเลยขนาดเผ็ดนะ อยากจะบอกว่ามันแซ่บมากไปลองทำกันดูนะ